สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะก็ ตอนนี้นะก็ นะคะเมื่อเช้านะก็ยังเงียบเหงานะตอนนี้นะคึกคักนะพี่น้องนะคึกคักแล้ว
10ตลบเลยนะ เป็นไงแม่ต่อย
นะเริ่มมาเยอะแล้วเฮ้ยรถข่าวด้วย
เฮ้ย มีรถข่าวด้วยนะ FC
นี่ไปดูกัน
รู้สึกว่านักข่าวก็มาเนาะ
เฮ้ย ใช่ใช่
ก็เห็นหลายช่องนะ FC
นี่ลานจอดรถนะคะ เต็มหมดแล้วนะคะริมทางไหลทางเนาะ
นี่นะ FC กรมประชาสัมพันธ์ก็มา โอ้รถแทบจะไม่มีที่จอดแล้วนะท่านผู้ชม
ใช่ใช่แน่นหนามากคึกคักเนาะเมื่อเช้าเงียบเหงามากเลยนะคะแต่ตอนนี้
ข่าวเริ่มมากันเยอะแล้ว
เริ่มคึกคักนะคะเริ่มคนเยอะเข้าไปทุกทีมีนางรำด้วยนู่นเดินมาแล้วชุดสีชมพูนะคะ
เดี๋ยวเราก็ ที่ท่านเราก็มาเจอแม่บ้านเราหอมนะท่านผู้ชมทุกท่าน
แม่หอมสวัสดีค่ะ
นี่นะเจ้าของสถานที่ก็อยู่ด้านในนะแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่
เราก็มาเจอคุณแม่นะแม่หอมนะ มาในงานนี้ด้วยนะ
ตรงเนี้ย
จ้า
เอพระสินน่ะอยู่ตรงโน้น
ท่านไหนอะ
อู้ ดารานี่ ท่าน โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงที่ใส่แว่นตานี่ พี่น้องดารา เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง
ล่าสุดก็มีดารามาเนาะ
ดารามาด้วย
แล้วไปขอลายเซ็นได้ไหมสักพักเนาะ
โอ้ขอกอดแกดีไหม
อืม
หล่ออ่ะ
ขอกอดเลย
เฮ้ยดูจมูกดี หล่อมากเลยอ่ะ
สู้ยังพงไม่ได้
ค่ะ นะคะก็วันนี้ก็มีดารามาด้วยนะคะในงานนี้เนาะ ก็มางานพญานาคแต่งงานนะคะเดี๋ยวเรา รอชมด้วยกันนะคะ
โอ้นางรำก็มากันหลายท่านแล้วนะทีท่านนะเริ่มทยอยมากันเยอะเลย นะมีทั้งรถพยาบาลมา
งานนี้มีดารามาจริงๆพี่น้องเอ้ย
รอ standby ในทีแล้วก็ ม
คิดีดูนะคะว่าขนาดไหนนะขนาดท่านผู้ว่าแล้วก็
ทางอพปร ตำรวจด้วยในที นะครับ
คุณนายท่านก็ยังมางานนี้นะคะแต่เรายังไม่เห็นท่านผู้ว่า
ตอนนี้ก็อำนวยความสะดวกกันทุกด้านเลยนะ นี่ก็
ไหนท่านผู้ว่าอยู่ไหนมาหรือยัง
เป็นดาราอันนี้ยังไม่ทราบเลย ดูแลนะครับ
ดาราท่านนี้นะอุ้ยรูปหล่อพี่น้องเอ้ยตัวจริงหล่อมาก
เป็นไง หล่อก็ยังพงได้เนาะ
หล่อแน่นอนค่ะ
ใช่
เอพระสินนะคะ นะคะทางด้านงานทางด้านโน้นเนาะ
ฝนตก
ก็ยังมี นะผู้หลักผู้ใหญ่เนาะนะคะถ่ายรูปเก็บภาพนะสวยๆงามๆอยู่ทางด้านโน้นเนาะ
สังเกตดูว่ารถ สังเกต
ส่วนนะบรรยากาศรอบนอกนะคะก็มีผู้คนมามากมายนะคะ
รถตำรวจก็มากันเยอะนะสิรถข่าวรถอะไรก็มานะ
รถเยอะแยะไปหมดเลย
โน่นนะ โอ้ ตอนนี้เริ่มแบบไม่มีที่จอดแล้วนะ
เอานางรำชุดสีชมพูเดินเข้าไปแล้วนะคะ
หน้าตาเนี่ยมันห่างกันเยอะเลยนะสิ ก็รอดูเนาะว่า
ท่านนี้ที่ใส่โจงกระเบนนะถือไม้นะก็แต่งตัวหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวนะงานวันนี้นะคะ ก็มีนะคะแขกเหรื่อมามากมายเลยทีเดียวนะคะสำหรับงานแต่ง ของพญานาคนะคะมีทั้งทีมชุดอสมนะคะรปภนะรักษาความปลอดภัยเนาะ
ตอนนี้นะฮะมีทั้ง YouTube หลาย
แล้วก็มี
ๆ ช่องนะเริ่ม
YouTube หลายช่องนะคะอยู่ด้าน
มีการไลฟ์สดนะมีการ
ในทางด้านโน้นนะ
ไลฟ์ในเพจนะครับ
มีทั้งพ่อบ้านเบาหอมแล้วก็
Facebook ในเพจ
เพจเนาะส่วนมากจะเป็นเพจนะคะเยอะแยะเลยนะวันนี้ไม่รู้มีกี่เพจนะ
ต่างๆนะ FC YouTube เนี่ยผมเดาเอาประมาณสัก6-7ช่องใน FC โดยประมาณ ครับส่วนช่อง
ก็นะคะแขกก็เริ่มมานั่งที่นะคะมีบางท่านนะคะเริ่มมานั่งที่เก้าอี้แล้วเพื่อที่จะเข้ามาร่วมในพิธีนะคะ ทางด้านโน้นเป็นเสียงดนตรีนะ ส่วนพี่ตีนะคะเจ้าของพื้นที่นะ นะคะก็ยังคงถ่ายรูปกับ พี่ๆนะคะ แขกที่มาในงานเนาะ นะคะแล้วก็หันไปหันมาเนาะเดี๋ยวเราก็มากลับมาดูพี่ นี่ดารานะท่านนี้อีกเหมือนเดิมนะ มาดูในมุมนี้บ้างนะคะ ก็นะคะก็พญานาคนะคะก็เป็นที่เคารพนับถือเนาะของหลายๆท่านนะคะ นะคะก็น่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็มียศเต็มบ่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาในงานนี้ด้วยนะคะ นะคะก็ อันนางรำนี้มาจากไหนคะ
สมุทรสงคราม
โอ้ มาไกลเนาะ สวยมากเลยนะคะมาในงานนี้โดยเฉพาะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็
มาในนามหลานหลวงนาคราชค่ะ
หลานหลวงนาคราช
บริษัทหลานหลวงนาคราชมาดามหน่อยค่ะ
อ๋อ ของพี่มาดามหน่อยนะคะเป็นช่อง YouTube ดังเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะพวกหนูก็เป็นช่อง YouTube เล็กๆนะคะเพิ่งทำก็ต้องขออนุญาตถ่ายทำตรงนี้ด้วย
ค่ะ
นางรำนี่สวยมากเลยเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะครับณบริเวณสนามที่สองนะครับอีกสักครู่หนึ่งครับเราจะ
เป็นนางรำนะคะมาจาก
ได้เรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติท่านใดทุกท่านครับเข้าสู่
มาดามหน่อยนะคะพี่น้องสวยมากเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้า
พิธีครับซึ่งวันนี้ขออนุญาตต้อนรับ
สวัสดีค่ะ
อีก